ไหนใครยังจำไม่ได้บ้างว่าทำคลิปคนจิ๋วนะคะ อาบน้ำในอ่างบัวอาบน้ำในถุงในถังบ้าง ใครยังทำไม่ได้เหมือนพี่คนนี้นะคะ เพื่อนคนนี้บอกว่าทำยังไงนะคะ แล้วก็รถพยายามทำคลิปตัดต่อนะน่าจะ 3-4 คลิปแล้วนะคะ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังทำไม่ได้เนาะเพราะว่าไม่มีเวลาดูหรือไม่มีเวลาเรียนรู้นั่นเองนะคะยายโรสนะคลิปนี้จะพานะคะไปทำคนจิ๋วนะคะสระผมอาบน้ำที่เป็นคลิปล่าสุดเนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาถามว่าทำยังไงคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปค่ะ และนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับยายโรสนะคะ ต้องบอกว่าการทำคลิปสอนการทำคลิป แนวนี้นะคะจะใช้เวลานานมากนะคะ แล้วก็ยายโรสก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะคะแต่ทำด้วยใจค่ะ ขอแค่อย่างเดียวนะคะ คอมเมนต์แล้วก็แชร์ให้ด้วยตามให้ด้วยแค่นี้ทำได้ไหมคะถ้าทำได้ไปทำกันเลยจ้า ไปเลยจ้า
ก็มาที่แอปตัดต่อของเราเนาะเราก็จะถ่ายคลิปไว้แล้วเนาะเพราะว่าเยรสก็คือทำให้ดูแล้วว่าเราถ่ายคลิปยังไงนะคะ ไปที่แอป Edit จ้ะไม่มีก็ไปโหลดมาจ้ะเขาให้ใช้ฟรีหมดทุกอย่าง ไปที่หมายเลขบวกค่ะเพื่อนๆ เลือกคลิปค่ะ อันดับแรกให้เราเลือกคลิปนะคะที่นะคะถ่ายในถังน้ำก่อนนะคะทุกคน <coughs> ถ่ายในถังน้ำตัวนี้นะคะเลือกมานะคะทุกคน ไปที่หมายเลขถูกนะคะนำเข้ามาจ้ะ ทีนี้เพื่อนๆหานะคะคำว่า overlay จ้ะจิ้มจึ๋งเข้าไปกับเพื่อนๆเลือกคลิปนะคะที่เป็นตัวคนนะคะที่เรา ถ่ายดุกดิกดุกดิกดุกดิกที่รถถ่ายให้ดูว่าเราก่อนที่เราจะเอามาทำเนี่ยค่ะ เนี่ยจิ้มจึ๋งเข้าไปค่ะเพื่อนๆ พอเราจิ้มเข้าไปแล้วนะคะ พอมาถึงตรงนี้เสร็จค่ะเพื่อนๆหาคำว่านะคะ cut out ค่ะ รอสักครู่ค่ะเขากำลังประมวลผลนะคะ รอเขาทำงานนิดนึงนะคะเพื่อนๆ รอเขาทำงานจะรอเขาทำงานนะคะ อย่าง พอเขาทำงานเสร็จแล้วจะขึ้นคำว่าติดตาม Object ค่ะกดจ้ะเพื่อนๆรอสีเขียวขึ้นให้หมดนะคะเพื่อนๆ สีเขียวกำลังวิ่งค่ะ รอนะคะรอเขาทำงานนิดนึงจ้า ก็จะเห็นนะคะเขากำลังดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่นะคะเพื่อนๆรอให้สีเขียวขึ้นให้หมดนะคะต้องเห็นคำว่าเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆเรียบร้อยขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆก็แตะเข้าไปเลยจ้ะอันนี้นะคะเราก็จะได้เห็นเป็นตัวคนแล้วค่ะเพื่อนๆเราแตะที่สีเหลืองนะคะเราก็จะเห็นนะคะน้องเห็นไหมคะยืนดุกดิกดุกดิกอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆลองเช็คคลิปดูนะนี่ค่ะน้องก็จะดุกดิกดุกดิกดุกดิกแบบนี้ค่ะ ทีนี้นะคะเราก็สามารถนะคะที่จะขยับนะคะเขานะคะไปตรงไหนก็ได้นะ เวลาที่เราขยับนะคะ เราต้องแตะที่คลิปก่อนนะคะเพื่อนๆจะยกน้องขึ้นไปไว้บนอ่างนะคะ บนถังแบบนี้นะคะเพื่อนๆหรือจะให้น้องอาบน้ำอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ เราสามารถทำได้หมดเลยนะคะ อันนี้นะคะเราให้เขาไปอาบอยู่บนอ่างนะ แล้วก็สามารถที่จะย่อเขาได้เลยนะคะเพื่อนๆย่อนะ สมมติอย่างนี้นะค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็เราก็แตะที่สีเหลืองนะ แล้วก็เราไปเช็คคลิปค่ะว่าเขาอาบน้ำเป็นยังไง เพื่อนเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้คลิปนะคะ สามารถที่จะขยับเขาได้ทุกที่นะ แต่ทุกครั้งที่จะขยับต้องแตะแบบนี้นะคะ สามารถจะขยับย้ายที่ไปได้ทุกที่แบบนี้ จะเอาตัวเล็กตัวผอมตัวจิ้วขนาดไหนนะคะ เพื่อนทำได้หมดเลยนะ และเวลาเราเช็คคลิปเราก็แตะให้สีเหลืองออกไปก่อนนะคะ เพื่อนเราก็เช็คคลิปดูอย่างนี้นะคะ นะคะเพื่อนเห็นไหมคะ น้องก็จะดุกดิกดุกดิกดุกดิกแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ พอเราได้แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ คราวนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ส่งออกนำไปใช้งานได้เลยนะคะ เราจะสามารถที่จะนะคะเอาไปใส่เสียงเพลงนะคะ หรือนะคะ เราก็จะไปเสียงพูดเสียงอะไรได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวยายรสจะพานะคะทำต่อไปว่าเราจะไปเอาเสียงดนตรีมาจากไหนนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราส่งออกนำไปใช้งานไว้ก่อนนะคะพอเราได้คลิปวิดีโอมาเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะไปใส่เพลงกับเพื่อนๆ ตรงนี้ฟังดีๆนะ เราจะเปลี่ยนนะแอปเป็นแอป Video Maker ตัวนี้นะคะ เพื่อนจิ้มจึงเข้าไปค่ะ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะ ไปที่โปรเจกต์ใหม่ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็ไปเลือกคลิปนะคะเพื่อนๆ คลิปที่เราอัดไว้เมื่อกี้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะนะคะเราเลือกแล้วก็นำเข้าค่ะนำเข้าไป แล้วเราไปฟังเสียงเขานะคะเพื่อนๆ เสียงเขาก็ มันก็จะเป็นเสียงซ่าๆแบบนี้เสียงเปิดน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นเสียงเปิดน้ำแบบนี้เนาะเนี่ยค่ะ เนี่ยเสียงเปิดน้ำเราไม่ชอบนะคะเราไปปิดเสียงค่ะเพื่อนๆไปเอาเสียงใหม่ ปิดตรงนี้นะคะ ปิดตรงนี้ปิดเนี้ยต้องให้ขึ้นกากบาทนะคะ คราวนี้เราก็ไปที่เพิ่มเสียงค่ะเพื่อนๆเพิ่มเสียงนะ แล้วก็ไปที่แยกเสียงค่ะเนี่ยแยกเสียง คราวนี้เรานะคะเอาเสียงมาจากไหนทีนี้บอกเลยนะไปเอาแอปสีดำโตๆนะคะ บันทึกลงเครื่องค่ะเพื่อนๆค่ะอยากได้เสียงอะไรเมื่อกี้เนี่ยเสียงอาบน้ำเราก็ไปเอาเสียงน้ำตกเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากได้เสียงอะไรเราก็ไปหาเอาเนาะเยโรสนะคะ ไปเอาเสียงนะคะ เสียงที่บันทึกไว้จะเป็นเสียงนะคะ เสียงน้ำตกเนาะเดี๋ยวรถหาแป๊บหนึ่งนะคะ ว่าเสียงน้ำตกที่เยรถทำไว้อยู่ตรงไหนนะคะอ้าวนี่ค่ะจิ้มจึงเข้าไปค่ะอ้าวนี่นะคะ แล้วทีนี้นะคะเราก็แยกออกนะกดคำว่าแยกออกเนาะเอาเราไปฟังเสียงค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงคะ เพราะไหมคะ เสียงแบบนี้เราก็จะได้ feeling และบรรยากาศเพิ่มขึ้นมาให้กับคลิปวีดีโอของเรา คนฟังก็อยากฟังนะคะ แล้วเขาก็จะอยากหยุดฟัง เนี่ยค่ะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการทำคลิปวีดีโอค่ะ บอกแล้วนะคะว่าตัดต่อคลิปได้ถ่ายรูปสวยมีชัยเกินครึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆตามไว้นะเยรสมีนะคะ สิ่งที่ดีๆมาแนะนำและมาแบ่งปันเพื่อนทุกวันจะพยายามนะคะทำคลิปที่เป็นความรู้มาฝากเพื่อนๆในทุกๆวันคลิปนี้เป็นคลิปยาวนะคะใครดูจบก็คอมเมนต์มาบอกเยรสนิดนึงนะคะไม่ได้อยากได้อะไรฝากแชร์นิดนึงนะคะเพื่อนๆเพราะช่องของเยรสนะคะยังนะคะเสียงยังเล็กอยู่ยังไม่มีใครได้ยินค่ะแค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้กับเยรสและค่ะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปจ้า